สวัสดีค่ะ เจ้าแคคตัสดอกสีขาวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ น้องมีชื่อว่าดินสอดำค่ะ เป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้หามาปลูกเลี้ยงกันค่ะ ลำต้นของดินสอดำนะคะ จะมีสีเขียวออกเข้มๆเลยค่ะ แล้วก็มีหนามเล็กๆรอบๆลำต้นเลยนะคะ ลำต้นยืดยาวเป็นแท่งคล้ายดินสอ น้องจึงถูกเรียกว่าต้นดินสอดำนั่นเองค่ะ เมื่อต้นสมบูรณ์แข็งแรงและถึงอายุให้ดอกนะคะ ตุ่มดอกจะงอกออกมาจากตุ่มหนามใกล้ๆกับยอดของต้นนั่นเองค่ะ จะออกมาเป็นปุยสีขาวๆ จากนั้นก็จะค่อยๆชูก้านดอกยืดยาวออกมาเรื่อยๆ จนเห็นเป็นกลีบดอกสีขาวตุ้มๆ เพื่อนๆก็รอชมดอกบานได้เลยนะคะ ซึ่งน้องจะบานในเวลากลางคืนค่ะ และนี่ก็เป็นข้อดีของเพื่อนๆที่ต้องทำงานนอกบ้านนะคะ เรากลับมาบ้านก็จะได้ชมดอกดินสอดำบานพอดีเลยค่ะ นอกจากนี้เจ้าดินสอดำยังให้กลิ่นหอมด้วยนะคะ ดอกของต้นดินสอดำนะคะ จะบานวันเดียวเท่านั้นค่ะ จากนั้นดอกก็จะเหี่ยวแห้งกลายเป็นฝัก และเมื่อฝักนะคะปริแตกออกมา เราก็สามารถนำเมล็ดไปเพาะขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ แต่แนะนำว่าให้พักเมล็ดไว้สัก1เดือนก่อนนะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกจะสูงมากค่ะ สำหรับวิธีการปลูกเลี้ยงดูแลเจ้าต้นดินสอดำ สไตล์บ้าน Mom1010_garden นะคะ ตำแหน่งที่วางเจ้าดินสอดำจะวางรับแดดประมาณครึ่งวันค่ะ จะเป็นแดดครึ่งวันบ่ายซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ส่วนดินปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินปลูกแคคตัสทั่วไป ซึ่งจะต้องเป็นดินโปร่งที่ระบายน้ำได้ดีเท่านั้น การให้น้ำนะคะ ก็จะรดน้ำสัปดาห์ละ2ครั้ง นานๆจะรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง มีใส่ปุ๋ยออสโมโคสผสมในดินปลูกตอนลงปลูกเจ้าต้นดินสอดำ เพียงครั้งแรกครั้งเดียวเลยค่ะ แคคตัสดินสอดำนะคะ จัดว่าเป็นแคคตัสที่น่าปลูกเลี้ยงง่ายดูแลง่าย ให้ดอกเก่ง ดอกบ่อย ดอกสวย ดอกน่ารัก และมีกลิ่นหอมแบบนี้นะคะ หามาปลูกเลี้ยงกันดูค่ะ และจะหลงเสน่ห์เจ้าต้นดินสอดำเหมือน Mom1010_garden นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mom1010_garden ด้วยนะคะ